สวัสดีครับ PC.แร้นซ์อุดรธานีครับ ตอนนี้ก็สิตำ ตำปูม้าครับ ตำปูม้าตำกุ้งสด ตอนนี้กำลังเฮ็ดอยู่ครับ ลวกปูครับปูม้านี่บ่บ่เฮ็ดดิบ เอาสุก ย้านท้องเสียครับ
ส่วนร้านเป็นไอ สวัสดีค่ะวางสิ พบกับน้องยิ้ม ช่องอะไรนะยิ้ม น้องยิ้มอยู่ช่องอะไรนะ
นี่อยู่ช่อง
ช่องอะไร
ช่องพี่น้ำอ้วน
เว้ยนี่สีแดงกินเค้กนะหนูก็บอก
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องพี่น้ำอ้วนนะคะ
มันต้องพูดมาก นะเจ๊ เดี๋ยว อย่าอันนี้ทิมบอก
ต้องกินบางอัน ถุงเด้ไปใส่ถุงไป
มันหลายๆครับ ใส่ครกตำบ่ได้ ครกตำน้ำยำแล้วก็มาคนใส่กันเลย
โอ้ยเมา จักมาเห็ดอีหยัง
อันนี้ตำกุ้งลวกครับ
เอาแม่หนูเสียงคอยติ
ตำกุ้งลวก
อันอันมาเอาขนม
อันนี้ก็เป็นกุ้งสดครับ กุ้งสดแช่โซดา
ยิ้มยุ่งไหลได้ยิ้ม
ใส่น้ำแข็งครับ
เอาพัดลมลา
แช่ประมาณยี่สิบนาทีครับโซดา โคกมันหน่อยครับ ใส่ใส่กะละมังคนเอาเลย อันนี้ตำกุ้งสดครับ กุ้งสดจานใหญ่ๆ จานน้อยโพด หาได้ครับแซ่บๆนำกัน อันนี้ก็เป็น ตำตำกุ้งลวกครับ อันนี้เป็น ตำกุ้งสด แต่เป็นอันนี้เป็นตำปูม้า ผักแกล้มก็คือมะระครับมะระจีน แช่น้ำแข็ง แล้วก็เป็นผักอันนี้ครับ ผักกาดหอม ผักสลัด แล้วก็ต้นหอม ผักชีสะระแหน่ แล้วก็จะมีอีกอันนึงครับ เมนูนี้ก็ ขนมเส้นครับ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นน้ำยา น้ำยาปลาครับ ครับ มาครับ มาแซ่บๆนำกันได้ครับ มานี่ก็มาเทศกาลสงกรานต์ครับ มายามบ้าน มากินนำครอบครัว
น้ำตาไหลย้อยๆเยี่ยมมากนี่นกน้อย
ครับตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยครับ ก็เป็นคลิป เออกินข้าวครับ มาเที่ยวต่างจังหวัดครับมาบ้านครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ให้กำลังใจ คลิปเป็นสั้นๆครับ คลิปอยู่นำครอบครัวอยู่บ้านต่างจังหวัดครับ กะจังพ้อกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้จบไปก่อน สวัสดีครับผม